ประกัน แต่เฮามากั๋นก่อน เพราะว่าเฮาเจ้าไฮ่เจ้านารับต๋าม หัวหน้าครับ เดี๋ยวเฮาถ่ายกับเกษตรเนาะ เอาก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตนะครับเนาะ ขออนุญาตนะ สร้างก่อน นะ เข้าส่งร้อนแล้วต้มอยู่ไรตัวไหน เออ ยังไว้ละประมาณ ยากไว้ก่อน ดีกว่าเฮาอยู่เฉยๆ อยู่ตรงนั้น เอาเจ้า เจ้า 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 บ้านมันบ่มีประโยชน์ เฮาต้องมาจะอี้นะครับเนาะ มาเจ้ามา ได้อย่างนั้น ฉะนั้นเฮาก็อยากให้มันอยู่ในเกณฑ์ของยาที่พอเหมาะกับเกษตรกร ฉะนั้นเฮาบ่อยากจะนี่
มันมีน้ำอยู่ มันก็สามารถเจริญเติบโตได้ หรือมีความชื้นในดินก็สามารถรายงานไป รายงานอยู่สามทางอะ รายงานอยู่สามทาง คือหนึ่ง อันดับแรก เพราะว่าบ่จ๋ำเป๋นว่าจะต้องประกาศภัยพิบัติ เพราะว่าอำเภอเขาใจ๊ระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ตี้สามารถจะจ้วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ได้เลย แต่ถ้าว่าพื้นที่ประสบภัย เสร็จแล้วก็จะมีก๋านหื้อตั้งอำเภอสำรวจ และจะเอาพื้นที่ประสบภัย แล้วก็มี แล้วประกาศ
สิ่งตี้สำคัญตี้สุดได้หันกับต๋าเนี่ย แต่ว่านี่ก็กั้นอกหมดนะครับ มาบ้านนี่น้ำต๋าไหล เพราะเอ็นดูจาวบ้านนะครับ แต่บอกท่านเลยวันพูกเนี่ย ผมจะนำเรื่องนี้อู้ในสภานะครับ หนึ่งตี้ผมจะเรียกร้องคือ หนึ่ง ต้องเร่งรัดทำฝนหลวง สอง ต้องหื้อผู้ว่าประกาศภัยแล้ง
ครับ
และหื้อเกษตรมาสำรวจความเสียหายของพี่น้องจาวบ้านนาทั้งหมดตี้เสียหายเนี่ย อันนี้เป๋นอันตี้สอง อันตี้สามเนี่ย จะเรียกร้องหื้อรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ย ธ.ก.ส. ท่านนะครับ อันนี้เป๋นสามประก๋านตี้จะต้องอู้ในสภาของผมท่านเด้อ
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องต้องผ่อว่าผมอู้อย่างไร ผมจะได้ออกทีวีแล้วไปหื้อพี่น้องได้ผ่อว่าผมอู้ท่านในสภานะครับ
ครับ ครับ
วันพูกนี่จะอู้เถิงนายกประยุทธ์นะครับ จะต้องลงมาจ้วยเหลือพี่น้องจาวบ้าน เพราะมันบ่ใจ้เฉพาะแต่ <coughs> อำเภอเจียงคำนะครับ มันทุกอำเภอตี้เดือดร้อนเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แต่หนักสุดก็คือจุนเจียงคำ ปูซางเหมา
ครับ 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 ครับ
บอกหื้อว่าผมจะติดต๋ามเรื่องนี้หื้อท่านบ่ต้องห่วงนะครับ เดินหน้าเต็มตี้
ครับ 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 เอาปี้น้องเฮาครับ ตบมือขอบคุณ สส ครับ ครับ นี่คือเสียงตบมือขอบคุณกับ สส ด้วยครับผม ครับ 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 สวัสดีครับ นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ดังภาพที่ได้เห็นนะ พี่น้องก็ได้นะครับนะ ได้เรียน ได้นำเชิญแล้วก็ร่วมกับเกษตรจังหวัดพะเยา เกษตรอำเภอพะเยา แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงเกษตรนะครับ ของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยานะครับ ก็ได้ร่วมสำรวจกับพี่น้องประชาชน ที่ได้สอบถามแล้วว่าพี่น้องประชาชนต้องการที่สุดนั้นคือ ณ เวลานี้ต้องการยังไงก็ขอช่วยพันธุ์ข้าวนะฮะ พันธุ์ข้าวที่จะมาทดแทน ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าข้าวก็คงจะ ฝนตกมาก็คงจะตายนะครับ คงจะไม่ไหวประมาณ 20% ผมว่ายังไม่ได้เลย ฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการอยู่ขณะนี้คือพันธุ์ ต้องการพันธุ์ข้าวนะ ยังไงก็อันขั้นต้นนี่ขอช่วยเหลือพันธุ์ข้าวก่อนก็ได้นะครับ ขอฝากตรงนี้ไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผมในฐานะของอาสาสมัครกระทรวงเกษตรนะครับ ของจังหวัดพะเยา แล้วก็อาสาสมัครของกระทรวงเกษตรนะครับ ได้พี่น้องเดือดร้อนตรงนี้ ผมก็เลยนำพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เพื่อได้เห็นภาพตรงนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ